สวัสดีค่ะพี่น้องป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง รีวิวเหรียญห้าสิบสตางค์ อันนี้ป้าเดือนรีวิวเหรียญห้าสิบสตางค์ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเท่าไหร่เนาะนี่เนาะสี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้าเนาะนี่เนาะตัวน้อยๆเนาะสี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้าเนาะพี่น้องสองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยเท่าไหร่เนาะคือยังตัวน้อยแท้เนาะป้าเดือนคือบ่เห็นเนาะตัวน้อยน้อยเนาะพี่น้องตัวน้อยคักน้อยแน่อันนี้ก็โอ้สี่สิบแปดพี่น้องสี่สิบแปดสี่สิบแปดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเด้อพี่น้องตัวน้อยหลายก็บ่ค่อยเห็นพระเศียรเล็กป้าเดือนก็สิเอาแต่ก่อนนี่ก็อันนั้นป้าเดือนเก็บไว้หลายอยู่พี่น้องแต่ก่อนนี่ป้าเดือนเก็บไว้หลายของป้าเดือนเหลือส่ำนี้แล้วไฟไหม้บ้านเจ้านายอันนี้เหลือจากที่ป้าเดือนนั่นเก็บไว้ส่วนหนึ่งก็ไหม้ไปส่วนนี้ยังไคอยู่เดะนี่มันอยู่ใจกลางปานใดมันเลยบ่ค่อยไหม้อันกล่องนี่เลยได้มาน้อยๆหนึ่งพี่น้องฮอยไฟไหม้เหลืองเบิดเลยห่าห่าลางเหรียญห่าลางเหรียญป้าเดือนก็ขัดออกแทบสิบ่ได้อันนั้นอันนี้มันยังบ่นั่นปานใดยังถูกควันไฟบ่หลายปานใดพี่น้องป้าเดือนได้มาน้อยๆหนึ่งนอกนั้นไปนำไฟเบิดพี่น้องเอ้ยไฟไหม้บ้านเจ้านายป้าเดือนไหม้เหรียญป้าเดือนไปเบิดแต่ก่อนนี่ป้าเดือนเก็บไว้ก็หลายเติบอยู่ไหม้ไปหลายอย่างอยู่พี่น้องกระโปรงกระเป๋าไหม้ไปเบิดห้องป้าเดือนนี่ล่ะเก็บหลายๆก็ไหม้ไปเบิดไฟไหม้บ้านไหม้ไปเบิดเหรียญป้าเดือนก็ไหม้ไปเบิดหลายอยู่เทิงแบงก์เทิงหยังไปนำไฟเบิดพี่น้องเอ้ยที่สะสมไว้จนป้าเดือนยืนร้องไห้อยู่อันนี้ปีสี่สิบแปดพี่น้องปีสี่สิบแปดป้าเดือนมารีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้ปีสี่สิบแปดปีสี่สิบแปดแล้วก็ปีสี่สิบเท่าใดอีกเบิ่งป้าเดือนสิหามาให้เบิ่งนี่มีปีสี่สิบเท่าใดนะตัวน้อยหลายป้าเดือนก็มองบ่ค่อยเห็น นี่ก็สี่สิบแปด สี่สิบแปดหลายเหรียญอยู่ตัวละพี่น้อง อ้าวอันนี้ปีสี่สิบพี่น้อง ว่างหันสี่สิบแปดวันนี้ปีสี่สิบอันนี้ปีสี่สิบเด้อพี่น้อง สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบอีหลีพี่น้องปีสี่สิบ เหรียญห้าสิบตังค์ปีสี่สิบ ห้าสิบตังค์ปีสี่สิบ นั่นเหรียญเลขศูนย์อยู่พองว่องอยู่พี่น้อง ปีสี่สิบ นี่ป้าเดือนมา คัดแยกว่างว่าสิเหรียญใดเป็นเหรียญใด ว่าตัวน้อยป้าเดือนมองบ่ค่อยเห็นพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อคันบ่เห็นก็ได้ สิให้เบิ่งสองเหรียญเท่านี้ล่ะพี่น้องเพราะว่าป้าเดือนมองบ่ค่อยเห็น ปานนั้นจั่งค่อยสิรีวิวให้เบิ่งใหม่อีกว่าพ.ศ.หยังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งเท่านี้ซะก่อนเด้อพี่น้องสองพ.ศ. สี่สิบแปดกับอั่นพ.ศ. สี่สิบเนาะค่ะเนาะ สี่สิบแปดกับพ.ศ. สี่สิบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องมารีวิวเหรียญให้เบิ่ง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย ติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้องบ่โกรธบ่เคืองกันดอก ป้าเดือนก็บ่เก่ง ป้าเดือนบ่มีอั่นอันแนวอธิบายให้พี่น้องเราฟังเนาะ ต้องไปหาซื้อหนังสือมาก่อนป้าเดือนจั่งค่อยสิอธิบายได้ ป้าเดือนก็ไปเบิ่งคลิปอยู่เขาเจ้า อธิบายมาแต่ละเหรียญป้าเดือนก็เบิ่งแล้วก็ผ่านไปจำบ่ได้ สมองบ่ค่อยดีพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ก็มีตั้งแต่สะสมไว้ก็อยากรีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆไกติดตามก็ขอบคุณหลายๆอันใดบ่ดีบ่งามเว้าตะกุกตะกักก็ขอโทษขออภัยกราบงามๆในใจกลางเด้อ I am sorry พี่น้อง ขอโทษหลายๆเพราะว่าป้าเดือนก็บ่เก่งปานใดเนาะ มักสะสมอยู่แต่ว่าการเว้าการจาอธิบายป้าเดือนบ่เก่ง ป้าเดือนบ่อั่นนั่น ต้องมีหนังสือเบิ่ง ให้อ่านให้ฟังคักคักพู้นจั่งค่อยสิได้พี่น้องเอ้ยป้าเดือนอ่าน เขาเจ้ามาเว้าจำมาได้ก็ส่ำนั้นล่ะเพราะว่าความจำป้าเดือนบ่ค่อยดีปานใด ก็เลยมาเว้าให้พี่น้องเราฟังขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องที่เพิ่นว่าอธิบายแหน่ ให้มีโอกาสกันไปหาหนังสือได้ป้าเดือนสิอ่านให้ เอามากางแล้วอ่านให้ฟังอยู่พี่น้อง เหรียญใดที่เขาเจ้าอั่นบันทึกใส่ในหนังสือไว้เนาะ เอามาอ่านให้พี่น้องเราฟัง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิมารีวิวเหรียญหยังให้เบิ่ง อันนี้ก็มารีวิวเหรียญเอาสองพ.ศ.ก่อนพ.ศ. สี่สิบกับพ.ศ. อั่น สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อร่ำๆรวยๆเงินทองทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง Thank you you so much for watching. Thank you, thank you. ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ